ครับให้ชมพระสมเด็จ องค์นี้เป็นวัดระฆังครับ พิมพ์ใหญ่ฮะเนี่ยวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ครับ หรือว่าพิมพ์พระประธานนะ นี่ด้านหลังท่านครับเนี่ยฮะ ท่านชมฮะ เนี่ยครับ เนี่ย ครับนี่ลองดูให้ภาพขยายกัน เนี่ยครับ เนี่ยวัดระฆังครับ วัดระฆังพิมพ์ใหญ่ครับหรือว่าพิมพ์พระประธานนะ ครับชมฮะ ครับ โอเคครับสวัสดีครับ